สวัสดีค่ะ กลุ่ม 6-2 ผลิตภัณฑ์แผ่นพืชคลุมดิน จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง ดิฉันนางสาวธัญพร มพิรอม สาขาการตลาดค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวชลิตาแสงยาสาขาการตลาดค่ะ
ผมนายปิยบุรุษ ด้วงบันตา สาขาการผลิตครับ
ผมนายอนเครือสาขาการผลิตครับ
ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์แผ่นพืชคลุมดินนะคะ ก็เกิดจากปัญหาของการรดน้ำต้นไม้นะคะ เวลาเรารดน้ำต้นไม้เนี่ยจะทำให้ดินชะกระเด็นออกไป หรือทำให้ดินพร่องนะคะทำให้การเจริญเติบโตของต้นไม้นั้นไม่สวยงามนะคะ แต่ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ปลูกต้นไม้แล้วก็คนที่รักต้นไม้นะคะ รวมถึงสถานประกอบการในการปลูกต้นไม้นะคะทำให้เป็นปุ๋ยให้ด้วยนะคะ แล้วก็เขายอมที่จะเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ ในส่วนของวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีผักตบชวา ฟางข้าว แกบ ลำ กากน้ำตาล EM สารเร่งย่อยสลายพด2และมูลสุกรค่ะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็จะมีแผ่นพืชคลุมดิน 1 ชิ้น ในถุงพลาสติกกันน้ำนะคะ ก็จะมีตราสินค้า ชื่อผลิตภัณฑ์ ในส่วนของข้างหลังผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะมีคุณสมบัติและประโยชน์นะคะ วิธีการใช้งาน วัตถุดิบ คำเตือน การเก็บรักษา
ประโยชน์ของพืชคลุมดินนะครับ ใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรครับ มีส่วนผสมของอินทรีย์และสามารถเป็นธาตุอาหารของพืชได้ดีครับผม ช่วยปกคลุมหน้าดินครับ ไม่ให้น้ำเซาะดินครับผม ช่วยไม่ให้วัชพืชขึ้นหน้าดินครับผม
นะครับ ความเป็นนวัตกรรมนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับ และวัสดุนะครับก็นำมาจากเศษวัชพืชนะครับที่เหลือจากเกษตรกรนะครับ และวัสดุนะครับก็มีประโยชน์ คือเป็นการกักเก็บน้ำได้นะครับ และยังสามารถที่จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้หรือดอกไม้ได้นะครับ และแผ่นคลุมดินนะครับ ยังสามารถย่อยสลายแล้วก็เพิ่มปริมาณดินได้นะครับ และยังสามารถจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ได้ครับ
ค่ะเราจะพาไปดูสถานที่จัดจำหน่ายจริงของเรานะคะ ไปชมกันเลย จากที่เราได้ดูนะคะว่าปัญหาของการรดน้ำต้นไม้เนี่ยมันคืออะไร ที่คุณลุงได้ รดน้ำให้เราดูนะคะนั่นคือปัญหาจริงๆสำหรับคนที่ปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นคนรักต้นไม้หรือว่าผู้ประกอบการเองนะคะ แต่ปัญหานี้จะหมดไปทันทีค่ะ เพราะว่าเรามีสินค้าดีๆมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือ แผ่นพืชคลุมดิน
แอนคุมดิน
ค่ะ
เองค่ะสำหรับแผ่นพืชคลุมดินนั้นจะมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ก็สามารถใช้
คลุมดินนะครับ ในกระถางดอกไม้ครับ
ค่ะ แล้วก็ยังสามารถป้องกัน
วัชพืชบนหน้าดินค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นสินค้าที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าสินค้านี้นะคะมาจากวัตถุดิบที่ธรรมชาติวัสดุจากอินทรีย์วัตถุ แล้วก็วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ซึ่งแผ่นพืชคลุมดินนี้นะคะ มีปุ๋ยด้วยนะคะ สามารถคลุมดินบนหน้ากระถางได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณลุงคำนะคะ ที่ขายพันไม้อยู่ตลาดสดทุ่งยางนะคะ เราจะมาทดลองวิธีการใช้งานแผ่นพืชคลุมดินของเราเลยค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็ดึงออกจากถุงนะคะ แล้วก็ดึง ค่ะ แล้วก็สวมกับต้นไม้เลยนะคะ แผ่นพืชคลุมดินของเรานะคะ ก็จะมีรอยแฉกให้นะคะ สามารถคลุมกับกระถางต้นไม้นะคะ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ได้เลยค่ะ จากคุณลุงนะคะ ก็คือวันหนึ่งเนี่ยคุณลุงจะรดน้ำ3 ครั้งนะคะ แต่ใส่แผ่นพืชคลุมดินนะคะ ก็สามารถ1วันน่ะรดน้ำ1ครั้งได้เลยค่ะ ค่ะคุณลุงคะแผ่นพืชคลุมดินนะคะ สามารถป้องกันวัชพืชได้ ตัวนี้ทำมาจากผักตบชวามูลสุกรแกบลำกากน้ำตาลผ่านวิธีการหมักแล้วก็ขึ้นรูป วิธีการขึ้นรูปก็จะเหมือนกับกระดาษสาค่ะ จากที่คุณลุงรดน้ำ1วันใช่ไหมคะ ก็3 ครั้ง แต่ถ้าใส่แผ่นพืชคลุมดินตัวนี้ค่ะ1วันสามารถรดน้ำได้1ครั้งก็ยังได้เลยค่ะ สามารถ ประหยัดเวลาการทำงานของคุณลุงนะคะ แล้วก็สามารถเป็นปุ๋ยให้ด้วยนะคะ ป้องกันการชะหรือพร่องของบนหน้าดินได้อีกด้วยค่ะ ค่ะการใช้งานของเรานะคะ ก็คือรด ตรงแผ่นนี้เลยค่ะ นี่นะคะ มันก็จะชุ่มน้ำค่ะ แล้วก็ ลักษณะมันก็จะเก็บน้ำไว้นะคะ ค่ะเหมาะกับกระถางมากเลยนะคะ โดยเรา สร้างความสวยงามแล้วก็ดินก็จะไม่ช้าออกไปด้วย สำหรับใครนะคะที่สนใจแผ่นพืชคลุมดินนะคะ ก็สามารถมาซื้อที่ร้านลุงคำพันไม้นะคะ อยู่แถวตลาดสดต้นยางนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นะคะ ที่สั่งซื้อสินค้าของเรามา2รอบแล้วนะคะ และสุดท้ายนี้ก็ขอจากลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ